เอ้าเอ้าหุยหุยเอาไขมันหลุดแล้วมึงกระแทกไขมัน
กะแล้วถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เฮ้ยเอาขึ้นอีกนิดนึง
ขึ้นหน่อยขึ้นนี่
เดี๋ยวสิ
ตีหัว ติดหัวเอาตีหัว แม่งเหมือนดาราอยู่จะคนถ่ายรูปมัน เอาขึ้นอย่าตกอย่าตก เฟรมอยู่โดนฟาดหัวมึงนะมึง อ๋อ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย
จริงๆกูเดาเก่ง
โอ้ย เฮ้ยอีกเร็ว
เอาอีก
เออ
เอา
เฮ้ยตกแล้วกูว่า
ยังเอาขึ้นอีก
ตกแล้วตกแล้ว
ขึ้น มีผอกให้มันรู้ไปไขมันมันไม่แตกทางไปโอ้ตีโอ้ว้าว อะไรเนี่ย
อะไร